คำเตือน รายการนี้เป็นรายการวิทยาศาสตร์ที่มีบางอย่างคิดค้นขึ้นมาเอง อาจมีคำหยาบคายบ้าง เด็กๆอย่าหาทำตามนะ เพราะอาจเป็นอันตรายได้ ให้แฟรงค์ทำคนเดียวก็พอ แต่ถ้าอยากทดลองอ่ะ ต้องมีผู้ใหญ่ควบคุมด้วยนะ อืม ไปดูกันเลย อืม ไป
นักวิทยาศาสตร์แฟรงค์ Let's go!
หนาวเราไม่ห่มผ้า เป็นไข้ต้องกินยา ซักผ้าต้องใช้เครื่อง ปวดขี้ไปเข้าห้องน้ำที่พูดมาผมไม่ได้เป็นหมอนะครับแต่เป็นห่วง โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What the Frank นะครับ เห็นผมใส่ชุดแบบนี้แล้ว เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพักแฟรงค์ วันนี้อยู่ในรายการ นักวิทยาศาสตร์แฟรงค์ ผมจะมาซีล็อกหน้าตัวเอง คือปกติเนี่ยเราอะซีล็อกแค่แบบกระดาษซีล็อกแค่รูปภาพอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วผมอยากรู้ว่าซีล็อกหน้าตัวเองเนี่ยมันจะติดหรือเปล่า ทดลองดูว่ามาซีล็อกหน้าตัวเอง มันจะติดไหม ทุกคนอยากรู้ยังครับ อยากรู้ยัง ถ้าอยากรู้แล้ว ก่อนจะไปดูกันเนี่ย ฝากกดไลค์ให้ถึง ห้าหมื่นไลค์ด้วยนะครับทุกคน ไปลุยกันเลย ผมก็อยากรู้แล้วเหมือนกันว่ามันถ่ายออกมาจะติดหน้าผมหรือติด วิญญาณลึกลับอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า มาดูกันเลย เปิดอย่างนี้ปุ๊บ ขอลอง test ฝ่ามือก่อนว่าจะติดหรือเปล่า ขาวดำก่อนนะ แบบขาวดำ
A few moments later.
ฮึ มีเสียงเป็นอย่างนี้แป๊บนึง แป๊บนึง ขอเช็คก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ลืมใส่กระดาษครับ เฮ้ ผมได้ใส่กระดาษเข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมยังไม่เคยทำทุกคน นี่เป็นครั้งแรก first time ดีที่สุด ใช่ปะ ดูกันเลย กด บวกหนึ่งอัน โอเค แบบถ่ายขาวดำ test test เดี๋ยวสกรีน เดี๋ยว ก็ไป คุณเริ่มมั่วเลย เมื่อกี้เราทดลองใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่เรารอมาแสนนาน เอาหน้าฝั่งนี้ก่อนทาบลงไปเดี๋ยวเราจะเอาแบบขาวดำนะครับ ทดลอง test เมื่อกี้ทำไมผมต้องกั้นหายใจด้วยวะ เอาออกมาแล้วเหรอ นี่เหรอ เฮ้ยแต่หูมันเห็นชัดมากเลยอ่ะ ดูดิ สภาพหน้าตัวเองเป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วจุดนี้คืออะไรอ่ะ สิวอะฮะ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบขาวดำนะ หลอนนะ เอาไปแปะฝาผนังบ้านอย่างเงี้ย ตอนกลางคืน ใครเดินเข้ามานี่หลอนนะบอกเลย มา เดี๋ยวลองหน้าฝั่งนี้บ้าง หน้าด้านขวานะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน ปึ๊บ มาแวว ด้านขวาเหี้ยมาก โอ้โห หลับตาปีเลยอะ อะไรอยู่เนี่ย ใครอยากได้นะครับผม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจ เดี๋ยวผมส่งไปหลอกหลอนถึงบ้านเลยนะครับ นี่ รูปนี้ หน้าด้านขวาของคุณแฟรงค์ธนสรัน What the Frank ผมจะทดลองเดี๋ยวหน้าด้านนี้แล้วก็พลิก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 มา ลองดูมันจะเป็นยังไง เอาด้านซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยพลิกมา โอเค เดี๋ยวขอขอแบบ test ก่อน อืมโอเคได้อยู่ ห้าสี่สามสอง ว้าทำไมสแกนทุกครั้งผมต้องกั้นหายใจด้วย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร อุ้ยนี่เป็นไงแฝดสยองสองพี่น้อง What the Frank นะครับ <laughs> โอ้โห ดู จุบกัน หน้ากาก What the Frank คอมเมนต์มาอยากได้ภาพไหนเลยครับ ใบหน้าหาที่ไหนไม่ได้ limited สุดๆใครอยากได้วะเนี่ยโอเคมาลองแบบสีกันหน้าด้านซ้ายเหมือนเดิม ปึ๊บ เอามานะ อันนี้แบบสี อุ้ย เฮ้ยสีได้อยู่ปะเออแต่มันมันไม่มันไม่ไอ้นี่เท่าไหร่แต่ต่างหูชัดเลยเว้ยเหมือนมันเป็นแบบ เป็นเงินน่ะต่างหูชัดหลับตาปีแล้วปากแบบ โอเคหน้าด้านขวาเลย มิติแห่งการถ่ายเอกสารแบบใหม่ ซีล็อกหน้าตัวเอง เฮ้ยไม่แย่นะเอามาต่อกัน ได้อยู่ปะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเออข้างบ้านว่าผมเป็นบ้าแน่เลยดึกๆดื่นๆมาร้องเสียงดังงี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำแบบต่อไปแฝดสยองสองพี่น้อง What the Frank นะครับ แต่เป็นซีล็อกแบบสี อืม ผมว่าผมยกหน้าด้านซ้ายเร็วไปนี่ไง อันนี้ดู โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย ดูดิเนี่ยผมยกด้านซ้ายเร็วไปเว้ยมันเลยแบบคิ้วเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมโอเคถ่ายธรรมดามันไม่ใช่ผม เฮ้ยมานี่เออนั่นแหละมานี่ นี่ทุกคนคงไม่คิดใช่ไหมว่าผมจะเอาน้องมาถ่ายนี่คือท่านซิกเรตเจ้าของบ้านของเรานะครับนี่เป็น ซี อี โอ ที่เราต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเขาเดี๋ยวเราจะเอาหน้า ซี อี โอ ของเราดูหน้ามันกลัวมากเลย มองกล้องดิหมูตั้งหมูตั้งให้กล้องดูหน่อยเลย หมูตั้ง ก้าหมูตั้งก่อน
Nope.
ซี อี โอ ของเราชื่อว่าซิกเรต เดี๋ยวจะเอาหน้าซิกเรต ประทับตาลงบนปรินเตอร์โอเค เสร็จแล้วครับเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ ออกมา เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่แปลว่าไม่ได้ได้สิ นี่เฮ้ยหลอนนะหลอนมากทุกคน คือหลอนมากอ่ะอันนี้คือแบบแบบสีนะอันนี้แบบขาวดำ คือหลอนมากลูก หนูเป็น นักรบแห่งซาตานใช่ไหมส่งมา นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างชอบหรือไม่ชอบครับใบหน้าอันหล่อเหลาของผมออกมาเป็นใบหน้าอัน อัปลักษณ์ <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปนักวิทยาศาสตร์ต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถ้าอะไรของผมเนี่ย ถ้าอยากให้ผมทดลองอะไรมา COMMENT ด้านล่าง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 มา COMMENT ด้านล่าง